สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ นี่นะคะนานี้เราก็เดินมา ในบ้านลุงนะคะ เรามาดูนะคะว่าคุณลุงทำงานนี่นะคะ นี่นะคะ อุ้ยขออนุญาตถ่ายนะคะ
ถ่ายเลยถ่ายแล้วได้คลิปหนึ่ง
อยู่ข้างบนนะครับ
นี่นะคะ สวัสดีค่ะลุง <laughs> โอ้คุณลุงทำงานอยู่นะ
ทำมันครบจนจีนต้องคุณจะว่าไปหลายมันกับบอลนี่เป็นไงเนี่ย
โอ้ตรงนี้นะครับพี่ฟ้าฟ้ามีตาเนาะ
ไม่เรียบร้อย
นี่นะคะ
จะทำเป็นเอ่อ เป็นที่นั่งนะครับ
นี่นะคะคุณลุงก็ทำงานนะคะเอฟ
เราจะปูกระเบื้องตรงนี้นะครับ
ซี เนาะตื่นเช้ามาคุณลุงก็ทำงาน
ที่นั่งกาแฟเนาะนี่
ทั้งๆที่วันนี้ก็จะเดินทางนะคะ ก็ทำงานกับแอดชัยนะคะ
ปูกระเบื้องตัวนี้จะมาถึงตัวนี้นะครับ
ผู้ใดอยู่ตรงกลาง
นักร้องรถแห่ครับ จะมีรถแห่สามคัน
ขอโทษนะคะลุง
บอโจนะ
โอ้ยเป็นกระเทยในเริ่มแรกแท้ๆบ่แม่เนาะ
เออ
ใช่ใช่
เด็กหญิงคิดมานั่งพุงป่องอยู่หลังบ้านอ๋อครับผม
แห้ง
ทั้งคิดฟองไว้หากระแสดังครับ
ช่างโพงป้อนแม่มาต่อย
แอดออดีครับ ว่าเจ้าจะเบิ่งไปเอาไปสแต็กแดกกลับมาว่า
ครับขอบคุณค่ะช่าง
ยังเบิ่งว่าจบ
ย่างสุดเลย
จ้านะครับเนาะก็
เลยจะปลดมาละสามสิบปี
ดึงไปไว้ใช่ไหมสเตย์ไปปอดเนาะ
เข้ามาดูไม่ได้ไปโรงเรียนผมตูหรอกครับไม่ได้ไปจ้า
ไว้แต่มาตามที่ในน้องอีท
คุณประภาดา
ลืมนะ
เร็วพี่อีทเร็ว
คุณพระประภาเนาะสวัสดีคร
เร็วนะหาเงินเด้
ับนะครับคุณทองใจนะครับ
ล้านอยู่แล้วอะไรกิน
กาแฟ
ยี่สิบสี่นาทีเลยเกือบสามมื้อหมดแล้ว
อ๋อครับผมเนาะ
ที่แค่ล้านขึ้นนะบ่
หาคนดังเก่าๆมาให้เนาะ อันนักหลอกมานักแสดง
เป็นอะไรแอดชีต
วิธีกินไอติมให้อร่อยต้องเลียนะครับ
คอยกินสมาแจชิดเออคอยกินคอยกินไอติมอ่างกันเจ้า คอยกำลังเรียกไอติม
การเลียนี่คือการลิ้มรสชาติเนี่ย
โอ้แม่มาต่อยสวยขึ้นนะ
แมน
ลิ้มรสชาติไปเรื่อยๆไม่ใช่จะ
จ้า
นี่นะคะ ก็ตอนนี้
งับงับ
พอลุงก็กำลังทำงานอยู่นะคะ
งับสามเทื่อมันไม่รู้รสชาติจริงๆเนี่ย
ว่า ว่าแล้ว
เออ มันต้องแตะซ้ายแตะขวาอยู่น่ะ
คุณหัวหยองอ๋อ
เรื่องแน่ ชิดทำแบบนี้นะ
มุมลิบ มุมริบเลยรสทองมารู้รสชาติ
เรื่องอาจารย์มันส่องคอย
ลุงลุงแบบนี้ตลอดไปนะคะเป็นคติของลุงนะคะขอบคุณจ้าจ้านะครับเนาะ พี่จ๋าไม่ขึ้นไลฟ์สด อืมไม่ขึ้นจ้า
สาธุ
มีสะบัดด้วยก่อน <laughs> แม่ดับสังเกตขนาดว่า
ภาษาครับผม
มีสะบัดลิ้นนะไหมวะ
แอดซิดท้ายคลิปแล้วผมอะไรหรอ
น้องหัวดูดด้วยอ๋อช่างคงมีน้ำใจนะครับ
แล้วเดี๋ยวมาเศร้านี่
อ่า
ขอบคุณมากครับป้าด อ่ามาฮอดจะได้กินน้ำ
เต้าว่าง ฝึกลิ้นละเอียดครับประมาณนั้น
ลิ้นเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายมนุษย์
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนนะครับคุณ
แม่นสามารถยกก้นขึ้นได้
ไร้ตัวตนนะสวัสดีครับ
นุจะเดินอีกนานไหมเนี่ย
ไม่ครับเขาพูดเขาพูดมันเป็น
สวัสดีเด้อลูกสวัสดี
มันเป็นอะไรมันเป็นแคปชั่นมันเป็นคำคม
ครับ
ทำให้คนล้มได้ป่ะ
ศิลปะบันเทิง
ยกพ้นก็ได้
ยกก้นก็ได้ล้มก้นก็ได้เองเอาไป
คนอย่างเดียวเลยที่รักของสำการโอ้เนาะ
เหลืองเหลือง
ไม่เหลืองตรงไหนก็บอกว่าลิ้นแข็งแรงที่สุดในร่างกาย เนาะ
ลิ้นมีอำนาจที่สุด คุณพ่อสองตัวเองกินไอติมฟรีอ๋อ
ลุงบักทันลุงมัน มันติดแมงบ่ครับ
ใช่ถึงจะเล้าใจเอา
โหดพ่อครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหน่วยหรอกมัน
ร้อนไร คุณลายดีจ้าไม่เอ่อไม่มั่นใจคุณพ่อ
มานี่มานี่เอาลิ้นดันเนี่ยเอาลิ้นดันไอติมไปลงไปข้างล่าง
โอ้อยู่ร้านนะครับกำลังปิดอยู่นะครับ
<laughs> โอ้ยบักดื้อมาแล้ว ทีนี้ลิ้นดันลิ้นดัน
อะไรคุณสวนี
ลุงเอาอีกไหมครับ เบิ้ลมา
เด็กชายพงไม่พาเด็กชายพลไปเที่ยวศูนย์โอ
นะคะลุงก็ทำงานนะคะก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่นั่งนะคะเป็นที่นั่ง
ครับผม เนาะ แซ่บบ่ไอติมซาพงแซ่บอยู่จ้า เมื่อเมื่อวานเรื่องเข้าใจผิดกันนะลุงบอกสอมด้วยนะครับเรื่องที่บ้านคุณหนูนาห้วยหวด
เอาหนัง
ครับผมเนาะ
ดูคนทำงานมาเนาะ ไม่อยากเบิ้งไอ้เบิ้งอยากเบิ้งกับกลับกล้องเองดิสร้างดีแท้
ก็เอ่อ เคลียร์ประเด็นเคลียร์เลยนะครับเนาะถ้ารู้ว่าผิดกันนะครับผม
ไปเบิ้งเสื้อของเจ้าดอก
มากมาขอโทษกันนะครับเนาะ
อยากเบิ้งกลับกล้องเองโลด
มันจะอยู่ด้วยกันได้นะครับคุณแม่วิภาวีนะครับสวัสดีครับคุณแม่นันทนานะครับสวัสดีครับคุณสิริออนนะครับคุณแม่สิริออนเนาะสวัสดีครับ มื้อนี้บ่เฮ็ดบ่งานคุณพ่อเอ
ลุงใจเย็นนุอย่าเพิ่งโยกนุ
ฮะ
อย่าเพิ่งโยกอย่าเพิ่ง
า
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
มันบ่แม่นดนตรีในอัน
มื้อนี้ก็เฮ็ดซำนี้ล่ะครับเนาะ ช่างคงไปท่าพระป่าป่าไม่ได้ไปจ้านะครับ
คิดเสียงดังจังมันวะ
เสียงอ่อนครับเนาะเสียงไม่อ่อนนะครับ
ว่าเสียงเบาชิดว่าสบายตีมันว่าอีกแหละ ว่ามีความพอดีนะมนุษย์ขี่เหม็นนี่
เอาเนาะ
นะลุง อือ
ฮะ ที่ข้างในบ้าน
ขอถ่ายคลิปต่อ นาน
สวัสดีจ้าท่านสสนะครับวันนี้พูดเพราะแน
ใกล้เสร็จแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับอัน่นี้เป็นปรับพื้น้ฐานนะครับอันนี้เราจะจับระดับนะ
โอ จ้าพูดเพราะจ้า
แล้ว
ครับเด้
เนาะ
ที่แตก
ออย่าว่าสิว่ามันบ่เท่ากันนะครับมันปรับพื้นฐานมันบอกนะครับ อย่างนี้มันว่าหรอกว่า
ไปว่าไปคุมแทน
แค่มุกได้
โอ้ว่าบิวเลยเหรอ
เอาเดี๋ยวเกิน
จ้า เนาะ
อะไรวะ
ที่แจ้ง เอฟ ซี อีกแหละ
มาเปลี่ยน
สุขสันต์วันเด็กจ้าเด็กชายพงจ้า
ไปว่าจะไปคุมทีมแทนว่ะ
ใกล้เสร็จแล้วเด้อครับผมปรับ
จะแหก จะแหกปากเพื่ออีแป
โอ้ยมาเปมามาดีเลย
แต่ว่าบอกค่อยๆอ้อมๆแอมๆแบบว่าก็สบายดีเหมือนว่า ว่า
มาเลยดิประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ว่าแห้งกันว่าเสียงดัง
เสียงช่างพงอ้อนแท
แต่มาที่พี่ว่าคอยเปิดสัญญาดิ
้ ขนาด
โยก
จ้า
เงียบขนาดที่ช่วงแรก
ไปรับแจกลูกโป่งน้ำเด็กชายเป่าแม่พอยังจ้านะครับเราก็ทำงานอยู่ตรงนี้เนาะ ติดด่านเนาะติดด่านจ้าดูด้วยเนาะบอกคิดเงียบๆนะครับแม่นาง
เจ้าก็ปิดเสียงเจ้าก็จะมาบอกข่อยยัง
นางธนานะครับ คุณบำรุงนะครับสวัสดีจ้า
บอกเขาเจ้าปิดเสียงเขาเจ้าไม่ได้ยิน
คุณตาลีนานะครับ
อันนี้มันกินดูแท้ ไอ้กินแล้วครับขอบคุณครับไปเลยครับ
ลีลานะครับสวัสดีครับ
ไอติม
ไม่ต้องรีบเนาะ
ของลุงนี่บอกว่าลุงบ่โจ้
รอลูกชิ้นเอ่อก่อนค่อยเนเอ่อ
จะเอามาให้ ทุกอย่างนี้ ทุกอย่างนี้
ลูกรอลูกชิ้น
ทุกอย่าง
ก่อนค่อยแน่
เอา
ครับผม โอ้เหมาสาม
มีบุหรี่มีไฟแช็กโอ้ยแย่
สามพันเลยเหรอ
ไม่ยังเลยดิโผล่มาโผล่ด้วย
คิดหายใจทางไหน ทางรูขุมขนนะครับ
อืม อืม
ค่ะนี่ก็ลุงก็กำลังฉาบปูนนะคะเนาะตรงนี้น่าจะทำเป็นที่นั่งนะคะ
ขาแท้นะครับจะอ้อนไปไหนช่างพงเอา
หรืออาจจะทำเป็นที่ปลูกต้นไม้นะคะเนาะก็ได้หลายทางนะคะ
ก็พูดแบบนี้นะครับ สวัสดีครับเด็กชายพงนะครับคุณลำลงเอฟซีลุงพลนะสวัสดีครับ
แต่ยังไม่ทราบนะคะว่าคุณลุงจะทำเอาไว้ทำอะไรนะคะเนาะ
คุณพันมหานะสวัสดีนะครับ ชิดเสียงดังเดี๋ยวให้กินจุปากเลยอ๋อช่องนี้อร่อยแน่นะครับแวะมากดนะคร
แล้วโลเขาก็อยากเป็นไงเนาะ แต่ยุ่งไหนว่าได้เป็นไงมัน อย่าเอาดารามาดักไปัเอาดารามาอีกได้ยิ้มอ่ะ
บ นะครับแม่นงนะครับสวัสดีครับ
อันดับหนึ่งของโลกอะ
บอกชิดมาอ้อนหน่อย
ไม่ซี่ไปว่ามีจะพ่นทอนเดอร์มาอยู่ป่าน
ช่างพงแม่ มงกฎอ๋อครับผมแม่เนาะนะครับ
เดอร์มามีจะพ่นหลายกว่าเลยเพราะว่าเดอร์มาแต่กว่า เออสี่กันกำลังลุยเนาะ มานี่ว่าบุ้ยบุได้อันซ้ำโน่นโดว่ะแมนดี้
ยินเสียงมะขามป้อมคิดด้วยอ๋อครับผมสวัสดีค่ะช่างพง สวัสดีครับคุณบุภาเนาะ
คนดังวะเนาะ
สวัสดีครับคุณบุภานะครับ
อยู่ไอ้ลิเวอร์พูล
จากช่องนี้อร่อยแน่นะครับ
ดังหลายโตแต่ว่ามันดังพอกัน
ไม่ต้องห่วงนะครับ
มันมาสั่น
นี่นะครับเนาะ สวัสดีครับช่างพงนะครับสวัสดีครับช่องนี้อร่อยแน่นะครับ
บ้าน ตลาดบางพ่อแม่กับว่า ตลาดพ่อแม่ก็ยังไม่ มาดิ มาดิโน่
นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
ตอนนี้มีผู้ใด
ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ตายแล้ววะ
ในช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เด็กๆทำงานกัน